สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็เปิดคลิปกันที่มอนะคะ เรากับเพื่อนก็ใส่ชุดนักศึกษากันแล้ว วันนี้ก็คือจะมาเป็นวันสอบวันสุดท้ายนะคะ ของการเรียน IE วันที่ 29 กรกฎาคมนะคะ ก็ตอนนี้ประมาณ 8 โมงเกือบ 9 โมงแล้วก็ถึงเวลาสอบแล้ว แต่ขอมาอัดแป๊บหนึ่งอัดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ บรรยากาศมอเราวันนี้แบบว่าสุดยอดมาก ฝนตกนะคะเมื่อเช้า หมอกก็เลยเป็นแบบ ที่เห็นเลย ก็เดี๋ยวจากนี้เราก็จะไปทำข้อสอบนะคะ แล้วก็จะเสร็จแล้วไม่ได้ทำอะไรแล้ว แล้วก็ออกมาจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึก นี่ก็คือเพื่อนของเราเอง ชื่ออะไรคะ
อันยอง ชื่อไหมฟ้าค่ะ คนดีคนเดิม
<laughs> ไฟฟ้าคนดีคนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวรอดูว่าเราจะเป็นยังไงนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็สอบเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า นั่นคือไหมฟ้าเพื่อนของเรายังสอบอยู่เลย ส่วนใหญ่เพื่อนก็สอบกันหมดแล้วเนาะ ออกมารอหน้าห้องกัน ก็ถือว่าง่าย ง่ายอยู่นะ พอทำได้ ก็เหมือนที่เรียนมา ไม่มีอะไรมาก ไหมฟ้า <laughs> เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ปวดฉี่
เอ้า
ปวดฉี่มาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็สอบกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้อยู่กับเพื่อน ไหมฟ้าและต้นสน ตอนนี้ก็มาอยู่บนดาดฟ้า M Square นะคะ ข้อสอบก็พอทำได้นะคะ ไม่ได้ยากมาก เพราะว่ามันอยู่ในที่ที่เราเรียนมาแล้วเนาะ ก็จะมีทั้งหมด 60 ข้อ เป็นข้อฝนนะคะ ฝนเอาดินสอ 2B ฝน แล้วก็ ข้อสอบเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ทุกข้อทุกอย่าง ก็ส่วนใหญ่ตอนออกมาเพื่อนๆก็บอกว่าทำได้ มันไม่ได้ยากมากเนาะ
ของเรารู้สึกว่าเราได้ทำ
<laughs> ต้นสนบอกว่ารู้สึกว่าได้ทำนะ
ไม่รู้สึกเลยว่าทำได้
ก็ไม่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะเป็นวันสุดท้ายนะคะ พวกเราก็ใส่ชุดนักศึกษากันแบบครบแก๊ง แล้วก็มาถ่ายรูปเล่นกันตอนสอบเสร็จเนาะ ก็ในคลิปอาจจะเป็นพวกบรรยากาศอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะใส่มาให้ เพราะกลัวมันจะสั้นเกินนะคะคลิปนี้ แล้วถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้เราทำคลิปแบบแนะนำที่ไหนอะไรอย่างนี้ก็เม้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้ แล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เอา บ๊ายบาย ก็กลับมาสู่งานภาคอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเรากับเพื่อนก็สอบเสร็จแล้วเนาะ ก็เลยมานั่งเล่นกันที่ห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดของมอเราก็จะมีหนังสือหลายแบบมาก มีทั้งโซนที่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็เป็นภาษาไทยนะคะ อันนี้ก็ไปหยิบเล่มหนึ่งมา เห็นว่าหน้าปกมันน่าสนใจดี แล้วคืออ่านไปแล้วก็เล่นไปนะคะ เพราะว่าไม่ได้จริงจังมาก เอามาอ่านเล่น ก็คือตอนเนี้ยเรากำลังจะไปรอดูหนังเนาะตอนบ่าย ที่มอเราก็จะมีโรงหนังนะคะ เป็นห้องเลยแบบเก้าอี้เยอะๆ แล้วก็มีจอโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆนะคะ เอาไว้ฉายหนัง หนังเนี่ยก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์ เขาจะมีตารางนะคะว่าอาทิตย์นี้ฉายหนังอะไร ฉายกี่โมงนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆในมอเราได้เห็นคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆไปดูเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามีคนมาดูเรื่อยๆ หรือว่าดูเยอะขึ้นเนี่ย ก็อาจจะยังมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปเนาะ กิจกรรมแบบว่าโรงหนัง มาดูหนังด้วยกันนี้ ก็ตอนเราไปคนไม่ค่อยเยอะเลยทุกคน ประมาณรอบนึงก็ 3-4 คน รวมพวกเราแล้วนะ ก็อยากชวนทุกคนไปดูกันนะตอนนี้ก็ถึงเวลาดูหนังแล้วนะทุกคน เราสามารถถ่ายมาได้นะ เพราะว่ามันเป็นหนังจากใน Netflix เนาะ หรือจากแอปอะไรสักอย่าง เขาก็มาเปิดให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นแอนิเมชันที่เคยเล่นมาแล้วอะ <laughs> แล้วเขาก็มาเปิดให้เราดู แต่ว่าพวกเราก็ยังไม่มีใครเคยดูเนาะ มันก็เลยตื่นเต้นตลอดทุกครั้งที่มาดู แต่ละเรื่องก็ยังไม่เคยดูเลย ก็มาดูกันสนุกดีนะคะ มานั่งเล่นกับเพื่อนมาดูอะไรอย่างนี้แอร์เย็นด้วย เย็นมาก เหมือนโรงหนังจริงๆเลย
แต่ว่าอยากลองนั่งรถไฟกลับบ้านดูนะ
มันไปถึงเหรอ
เหมือนจะไปถึงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะว่าอาจจะถึง
รถไฟจะไม่ยอม
จากเชียงรายหรือเชียงใหม่นี่แหละไป
นี่คือข้าวโพดที่อร่อยมาก 20 บาท อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
ตอนนี้ก็มารอต้นสนซื้อข้าวไปกินที่ห้อง แล้วก็เมื่อกี้เราเพิ่งไปดูหนังมานะคะ ไม่ได้อัดอะไรมาก เพราะว่าที่มอก็จะมีห้องดูหนังเนาะ เสาร์อาทิตย์ ก็มาดูกันได้นะคะ
ให้เติมน้ำตาลแล้วชื่นใจ
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น learning space เนาะสำหรับมานั่งทำงานกลุ่ม งานเดี่ยวหรือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เห็นไหมจะมีเก้าอี้กับที่นั่งเยอะมาก แล้วห้องเนี้ยแอร์เย็นสุดๆอะเหมือนห้องแช่เลยอะวันนี้ก็คือตรงกระจกอะ มันขึ้นเป็นแบบฝ้าไอน้ำเกาะเลยนะคะ อันนี้ก็คือเรากับเพื่อนนอนจนไม่รู้ทำอะไรแล้วก็เลย ไม่มีคนแล้วนะตอนนี้ ก็เลยหาอะไรทำเล่นๆกันสนุกๆนะคะ ตอนนี้ก็จะ1 ทุ่มแล้วนะคะ เพิ่งออกจาก Networking Space อ๋อไม่ใช่
นิ่ง
<laughs> Learning Space นะคะ
นิ่ง
เย็นมาก ไปนอนหลับกับเพื่อนอีกแล้ว มืดแล้วอ่ะทุกคนวันนี้มืดเร็ว แค่ทุ่มหนึ่งแล้ว จะไปไหน ลานดาวเหรอ
กี่โมงแล้วนะ ดูเวลา
นาฬิกาไปไหนอ่ะ
นี่นาฬิกา ไม่เห็นได้ไง นาฬิกา
โอเค ไปงั้นไปลานดาวเดี๋ยวไปส่ง
ใช่วันนี้เป็นวันที่สบายๆ เพราะฉะนั้นไปลานดาวดีกว่า
โอเค ไปลานดาวกัน go ก็ขอจบไปกับบรรยากาศลานดาวตอนกลางคืนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้จะ enjoy แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้นะ บ๊ายบาย